สวัสดีค่ะโซเชียลวันนี้นะคะมาเจอกับก๊อฟอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก๊อฟนะคะมีอะไรจะมาแนะนำนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกที่ได้มาแนะนำความสวยนะวันนี้นะคะก็ไม่เคยที่จะคิดรีวิวนะคะเพราะว่าก่อนที่จะได้ลองนะคะ เพื่อนสาวแนะนำค่ะ เพราะว่ามึงลองกินสิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เขาทำนะคะ เป็นเครือของพี่เขารู้จักกันแล้วเขาก็เลยอยากให้ก๊อฟลองกินค่ะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะบีรี่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อะไรเอ่ยอ๋อ ก็คือใครที่มีปัญหาผู้หญิงนะคะ สุภาพสตรีแต่ถ้าเกิดสุภาพบุรุษก็ฟังคลิปนี้ได้และซื้อไปให้เมียทานได้นะคะ แล้วก็สาวประเภทสองก็ทานได้ค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาช่องคลอดหลวม ช่องคลอดมีกลิ่นนะคะ แล้วก็นมเหี่ยว นมโดนบีบคั้นนมโดนแบบทั้งลูกดูดทั้งโดนผัวบีบอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้เหี่ยวแล้วก็ประสิทธิภาพในความสวยมันก็จะลดน้อยลงค่ะ วันนี้นะคะก็เลยมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะบีรี่ค่ะบีรี่ตัวนี้ช่วยเรื่องนมฟูรูฟิตและผิวเปล่งปลั่งนะคะ สาวประเภทสองกินเพื่ออะไรนะคะ กินเพื่อถ้าเกิดใครที่นมเป็นบล็อกนะคะ เป็นก้อนซิลิโคน สามารถกินได้ตัวนี้จะไปเพิ่มเนื้อนมนะคะ ให้นมเราใหญ่ขึ้น ผู้หญิงกินเพื่ออะไรนะคะ ก็ตัวนี้เพิ่มฮอร์โมนให้สาวประเภทสองด้วยนะคะ แต่เป็นฮอร์โมนที่จากธรรมชาตินะคะ อ๋อยังเข้าแต่เป็นฮอร์โมนที่จากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็กินแล้วไม่มีผลข้างเคียงนั่นเองค่ะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนค่ะ เพราะก็ลองมาแล้วแล้วแบบตึงนมเวอร์นะคะนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับที่ผู้หญิงกินนะคะ ช่องคลอดก็จะกระชับนมก็จะฟูขึ้นนะคะ ฟูแล้วก็ฟูแบบนุ่มนิ่มแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ทีละระดับทีละระดับนะคะ โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง โดยที่ไม่ใช่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ แต่เป็นอะไรที่ผลิตมาจากธรรมชาตินะคะนี่เลยนะคะผลิตมาจากขมิ้นชันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นสมุนไพรด้วยเนาะนะคะงั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่มีเมียที่รูช่องคลอดหลวมเย็ดไม่อ่ามีอะไรด้วยเราไม่สนุกไม่ฟิตกระชับนะคะ นะคะ ทุกคนก็ต้องซื้อไปให้เมียนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดผู้หญิงดูคลิปนี้ก็สามารถซื้อไปทานเองได้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกตั้งแต่กล่องแรกเลย กล่องกล่องหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสามสิบเม็ดเนาะก็กินไปแล้วหนึ่งแผงกับอีกสองเม็ดนะคะ นี่เลยก็คือกินสองเม็ดก่อนนอนนะแล้วก็ตามด้วยน้ำเยอะๆแล้วก็นอนนะคะ คุณจะแบบพบความเปลี่ยนแปลงมากๆนะคะ ใครที่นมเป็นบล็อกทำนมมาก็นมก็จะคล้อยแล้วก็จะดูอุ่ม อันนี้คล้อยเกินเพราะไม่ชอบใส่เสื้อในนมก็จะดูอูมขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เป็นบล็อกแล้วผู้ชายเห็นก็จะสะพรึงควยลุกเวอร์อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมซื้อไปใช้เออซื้อไปกินกันนะคะบีรี่นะคะ ตอบโจทย์สำหรับสาวๆที่นมคล้อย นมกับจิ๋มใช้งานหนักต้องกินต้องใช้กันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ